พาทุกคนมาดูแมตช์ชิงแชมป์จังหวัดนะครับซึ่งรชตBeamCoachไทยบ็อกซิ่งอยู่ในฝั่งสีน้ำเงินครับสีแดงมาจากยิมในทุ่งสงนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช เอาเลยครับ มาแล้วขวา โอ้โห หนัวกันเลยครับ กรรมการบอกว่าถุงมือไปไหนรชตไม่ใส่ถุงมือครับเมื่อกี้ก็เลยโดนตัดคะแนนครับ คู่นี้ก็80กิโลกรัมเงินทั้งคู่เลยครับ แต่ว่าฝ่ายแดงเนี่ยเขาจะตัวสูงมากนะครับ180แน่ๆ ขวาโอ้โห ชิกกี้ ทีบรชตปั้งเข้าไว้ แยก ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ได้ speed ความเร็วนะครับแต่คู่นี้ออกอาวุธกันเร็วมาก ปั้งขวา เตะขวาครับ รชตซ้ายแล้วต่อยอีกทีหนึ่งครับ ลุยกันต่อ บางช่วงบางตอนที่มันเสียเวลาผมจะตัดออกไปนะครับ ที่มีการเบรกเกมต่างๆโอ้โห สับ รชตเข้ามาบุกอย่างเดียวครับ โอ้โห ไล่กันรชตได้ลำตัวนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะขึ้นหัว รชตสีน้ำเงินนะครับ ฝ่ายแดงเป็นสายดำจากทุ่งสง ขวา โอ้โหชกครับ สับลุยต่อ รชตนี่ชกขวาแล้วเตะลำตัวแล้วเตะลำตัวอีกทีนึงครับอีกฝ่ายหวดมา ลุยต่อครับกรรมการสับทีบ เตะ โอ้โหอีกฝ่ายได้ chop kick ครับรชตเตะที่ลำตัวนะครับ เสียงคู่โอ้โหอีกฝ่ายจะขึ้นตวัดไม่ถึงรชตะเล่นลำตัว เปลี่ยนการ์ดครับทีบ แยกครับ ไปกันต่อ รชตะจี้จนเข้ามุมแล้วครับตามมาอีกฝ่ายตวัดไม่ถึงครับ จะขึ้นหัวนะครับ เอาล่ะเตะบายขวาขวาโอ้อีกฝ่ายก็ พยายามจะสวนในระยะประชิดนะครับ สับลุยต่อครับ ช่วงพักยกเนี่ยผมตัดออกนะครับให้ได้ดูเกมต่อเนื่อง หมดยกครับ อ่ะตัดออกไป เราจะได้ดูเกมกันต่อ รชตะเข้า โอ้โหป้องกันครับอีกฝ่ายจะขึ้นหัว เตะครับชก ชก ไป สับ จะเข้า chop kick ครับแล้วก็ชกที่ลำตัวทีหนึ่งครับรชตะ โอ้โห พวกตัวใหญ่ๆก็เตะกันหนักครับ มานัวเนียกันครับแยกออกมาก่อน
มันนั่งกี้มัน
กรรมการ สับ รชตะจี้ทันทีครับพอเริ่มสับโอ้ยฝ่ายก็โอ้โหตวัดโดนหัวด้วยนะครับโดนเฮดการ์ด กรรมการสับรชตะเข้าทันทีครับถีบเข้าไปแล้ว มาจะขึ้นเหมือนกันอีกฝ่ายก็จะขึ้นครับ มาหักคะแนนของอีกฝ่ายครับเหมือนเป็นการทำฟาวล์ เรียกภาษาง่ายๆให้คนเข้าใจง่ายๆนะครับ เข้าแล้วครับรชตะขวา ด้วยหมัดครับ มาโดนตัดคะแนนครับกรรมการบอกว่าเตะต่ำเกินไป ต้องเตะสูงกว่านั้นครับ ลำตัว จะขึ้นหัวอีกฝ่ายเอ็นตัวหลบนะครับ จบเกมครับรชตะพ่ายแพ้8-16 แพ้ครั้งแรกในรอบ5 ปีครับ
เร็ว